ร้านบาบ็อกร้านขายดีไก่ตันราคาถูก เริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาท และขายดีไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อย่าลืมไปหาจัดกันเด้อ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสุวิดัตชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆทันกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาไปดูอ่าสปอยใหม่นะครับทุกคนที่ไทยอ่าที่ทางด้านทีมงานเอ่อ map Blox Fruits นะครับทุกคนที่ได้ทำการสปอยมานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับทุกคนว่ามันคืออะไรนะทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะ มาครับทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่ในอ่าทวิตเตอร์ของทางด้านทีมงาน map Blox Fruits นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนอาจจะเป็นทางด้านอันนี้นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนที่แอดมินเขาได้ทำการ ไม่ใช่แอดมินไม่ใช่เรียกเอ่อเรียกว่าแอดมินก็ไม่ถูกนะทุกคนน่าจะเป็นทางด้านทีมงานยูดอปปงยูดอปเปอร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนเอ้าเชี่ยกดอะไรวะเฮ้ยนึงเอาใหม่เชี่ยพี่กดอะไรเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับทุกคนอ่านี่ครับทุกคนคิดว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน เฮ้ยที่ฉันทำสำเร็จอะไรความสามารถใหม่ที่ฉันทำเสร็จแล้ว Blox Fruits ตั้งแต่รออัปเดตจริงๆ โอ้ทุกคนดูดิเชีย ทุกคนคิดว่ามันคือผลไม้ชนิดไหนครับทุกคนเนี่ย อาจจะเป็นทางด้านผลมังกรหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะทุกคน เอ่อมีอันไหนวะ เอออันนี้เขาได้ อ่าอะไรวะ ไม่แน่ใจอ่ะผลใหม่ไม่ใช่นะทุกคนอาจจะเป็นผลแก๊สฟุตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้ทางด้านคอมเมนต์ต่างๆนะทุกคน เขาบอกว่าเป็นผลไม้ใหม่นะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ่อเดี๋ยวพี่จะทำการแปลนะครับความสามารถผลไม้ใหม่ที่ฉันทำเสร็จแล้วนะทุกคน ทุกคนคิดว่ามันคือผลอะไรนะทุกคนทุกคนลองอ่าเดามาดูนะทุกคน อันนี้น่าจะไม่ใช่นะทุกคน เอออันนี้จะเป็นทางด้านแฟนเมคนะ เอ่อต่างๆนะทุกคนดูนะอ่ามีคนบอกว่ามันจะมีคนคอมเมนต์ว่าแก๊สนะทุกคนผลแก๊สนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนบางคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นผลอ่า ผลมังกรนะทุกคนเออใช่ผลมังกรที่ทำการปรับปรุงใหม่ที่เรียบร้อยนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับมีคนคอมเมนต์ว่าผลแก๊สฟุตครับทุกคน อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าจะเป็นทางด้านผลอะไรนะทุกคนทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้โหบางคนเป็นไอ้เกียร์สี่นะจะไม่ใช่นะทุกคน ถ้าเกียร์สี่เป็นแบบนี้น่าจะไม่ใช่นะทุกคนเนี่ยดูเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ เออ ไม่ใช่ละไม่ใช่ทุกคนนี่ไม่ใช่นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเนี่ยทุกคนสังเกตดูดีครับทุกคน อันนี้คืออ่า วี เอฟ บี เอฟ นี่น่าจะย่อมาจากอ่า Blox Fruits นะทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าจะเป็นทางด้านผลไม้ชนิดไหนนะทุกคนคือมันเป็นความลับคือเขาสปอยมาให้ทุกคนแบบเดาเล่นๆเฉยๆนะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็น ไม่สามดาบก็ผลไม้ใหม่นะทุกคน อันนี้พี่ยังไม่ได้ทำคลิปพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ดูดิ อ่าจะมีสองอย่างนะทุกคน อันนี้กับอ่าอันนี้นะครับทุกคน โอ้โห ทุกคนคิดว่ามันคือผลอะไรทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะแบบอ่ารวบรวมหาข้อมูลมาบอกทุกคนนะทุกคนว่ามันจะเป็นทางด้านผลอะไรนะครับทุกคน เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย